สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ไปเก็บลำไย ไปเก็บลำไยอันนี้ โอ้โห ลำไยจัมโบ้ฮะ นี่ อันนี้ก็รับจ้าง มี รับจ้างขายลำไย มีมูลค่า100 บาท เดี๋ยวจะได้ตังค์แล้ว ดูนี่ครับ ขายลำไยอีก3เต็ม3กระสอบ และมีโรงงาน ปลื้มทอล์ครูมวันนี้จะเก็บลำไยนะครับท่านผู้ชมครับ ขายลำไยมีมูลค่าสูงสุด300 บาทท่านผู้ชมเก็บสวนลำไยในบ้านแก่น และคนรับจ้างขายลำไยมูลค่าอีก300 บาท ได้เงินค่าจ้าง ช่วงปลื้มทอล์ครูมคลิปความฮา ตอนแข่งลูกบอลใหญ่ทุ่งนาข้าว สำหรับผู้ชมในการแข่งขันวอลเลย์บอลและลูกบอลใหญ่โดนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
4-9
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห รับไปได้ไปโอ้โห เล่นลูกบอลใหญ่ทุ่งนาข้าว ใครจะชนะนะครับ
4 เท่านะครับดิว2 ลูก สี เดี๋ยวครับเดี๋ยวกรรมการยังไม่ได้เป่ากรรมการยังไม่ได้ นักกีฬายังไม่พร้อม หยุดก่อนหยุด กรรมการยังไม่ได้เป่า การเป่าเริ่มเกม อย่าวีนนะครับอย่าวีนอย่าวีน ถ้าสีเขียวได้หนึ่งแต้มแปลว่าสีเขียวเป็นฝ่ายชนะ เริ่มไม่ได้ครับ เรียบร้อย สีเขียวเป็นฝ่ายชนะได้ครอง
จากการนานเมื่อเวลาเย็นเย็น
อันดับที่ 3ไป
เป่าคุยแล้วพาจะทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตาม
จบไปแล้วรอบ
ทุ่งนา
ครับวอลเลย์บอลชิงแชมป์
ปลื้มทอล์ครูมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ที่นี่ช่องกฤษดา ทิพย์คำ Official Channel คลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ
เสียงเขียดร้องจ้าเวลาฝน